ธรรมะ สวัสดี ชีวาธรรมธารา ความรู้สึกตัว ตอนที่สาม ทางสายกลาง เราได้ยินคำว่าทางสายกลางมานานแล้ว แต่ว่าแค่ไหนมันกลาง มันอยู่ตรงไหน ทางสายกลาง อยากเข้าสู่ทางสายกลาง ไม่ให้จิต ตกไปสู่ความสุดโต่งสองฝั่ง ขั้นแรกสุด รู้สึกตัวเข้าไว้ รู้สึก ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่ เราก็จะไม่หลงตามกิเลส โดยที่ไม่ต้องทำอะไร อย่างเรารู้สึกตัวอยู่ จิตเกิดราคะ เราก็รู้ จิตมันมีราคะแล้ว ราคะมันก็ดับ เราก็ไม่ตามใจกิเลส ไม่สุดโต่งไปข้างกามสุขัลลิกานุโยค มีโทสะเกิดขึ้น เรามีสติรู้ทัน รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ โทสะผุดขึ้นมา ทีแรก ก็ต้องรู้สึกตัวไว้ พอโทสะผุดขึ้นมา มันจะเห็นโทสะเป็นของแปลกปลอม เมื่อกี้ไม่มี ตอนนี้เกิดมี ทันทีที่สติรู้ทันโทสะ โทสะจะดับ เราก็ไม่ดิ้นรนไปตามอำนาจของโทสะ ตรงที่ใจเราไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัสทางร่างกาย มันก็เป็นทางสายกลาง มันไม่ยินดี ยินร้ายอะไร พยายามฝึกไป พระพุทธเจ้าท่านก็ดูเรื่อยๆ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาถึงความรู้สึกตัวที่แท้จริงได้ ท่านระลึกถึงสมาธิดั้งเดิม ที่ท่านเคยมี มันเป็นสมาธิที่ท่านได้มาตอนเด็กๆ ไม่มีใครสอนท่าน ในงานแรกนาขวัญ ท่านไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พวกพี่เลี้ยงท่าน มัวไปดูพระเจ้าสุทโธทนะไถนา ก็ทิ้งท่านอยู่คนเดียว ท่านอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไร ท่านทำอานาปานสติ หายใจออกรู้สึก หายใจเข้ารู้สึก มันก็คือสิ่งที่ท่านเอามาสอนพวกเรา บอก ดูก่อนพระภิกษุทั้งหลาย ให้เธอคูบัลลังก์ คูบัลลังก์ก็นั่งสมาธิ ทำไมต้องนั่งสมาธิ ก็ไม่มีเก้าอี้จะนั่ง ก็นั่งพื้น ถ้านั่งที่พื้นนั่งได้นานที่สุด ก็คือนั่งขัดสมาธิ ถ้านั่งพับเพียบ กระดูกมันจะคด ท่านบอกภิกษุทั้งหลาย ให้เธอคูบัลลังก์ คูบัลลังก์ คือเอาขาซ้อนกัน ซ้อนเหมือนพระพุทธรูป ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า บางคนได้ยินภาษาไทย ดำรงสติเฉพาะหน้า ก็ไปจ้องอยู่ที่หน้าตัวเอง กำหนดอยู่ที่หน้า อันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่คำว่าเฉพาะหน้าแบบนั้น ไม่ใช่รู้แค่หน้า บอกรู้เฉพาะหน้า รู้เฉพาะหน้าคือรู้ปัจจุบัน หายใจไปรู้อยู่เฉพาะหน้า หายใจออกยาว รู้อยู่หายใจออกยาว หายใจเข้ายาว รู้ว่าหายใจเข้ายาว ไม่ได้เน้นไปที่ตัวลม ให้คูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจออกยาว รู้ว่าหายใจออกยาว ไม่มีประโยคไหน ว่าให้ไปเพ่งลมหายใจเลย เพราะฉะนั้น เราหายใจไป แล้วเราอย่าไปเพ่งจมลงไปในลม ไม่นานจิตมันก็จะตั้งมั่นขึ้นมา รู้เนื้อ รู้ตัว รู้สึกตัวไป เห็นร่างกาย หายใจไป บางทีหายใจอยู่ จิตไหลไปคิดเรื่องอื่น แวบไป จิตเป็นอนัตตา ห้ามไม่ได้ อย่าไปห้าม ถ้าเราไปห้ามจิตไม่ให้คิด มันจะตกไปข้างอัตตกิลมถานุโยค ทำจิตใจให้ลำบาก เรากรรมฐานของเราไป เห็นร่างกายหายใจออก เห็นร่างกายหายใจเข้า ด้วยความรู้เนื้อ รู้ตัว จิตไหลไปคิด รู้ว่าจิตไหลไปคิด จิตที่ไหลไปคิดนั่นคือจิตฟุ้งซ่าน เป็นกิเลสตระกูลโมหะ ชื่ออุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน ทันทีที่เรามีสติรู้ว่า จิตฟุ้งซ่าน รู้ว่าจิตหลงไปคิด สติเกิดขึ้นเมื่อไร กิเลสดับเมื่อนั้น ฉะนั้น ความฟุ้งซ่านจะดับอัตโนมัติ จิตก็กลับมาตั้งมั่น ไม่ไหลไป เกือบทั้งหมดของนักปฏิบัติ ส่วนที่พ้นจากตรงนี้ มีน้อยจนไม่มีนัยยะสำคัญ ไม่ว่ากรรมฐานสายไหน เหมือนกันหมด หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เพ่งอยู่ที่ลมหายใจ แล้วก็นิ่งๆ อยู่แค่นั้น นั่นคือสมาธิฤาษี ดูท้องพอง ดูท้องยุบ แล้วจิตก็จมลงไปอยู่ที่ท้อง เพ่งอยู่ที่ท้อง ก็นิ่งๆอยู่ มันก็คือกสิณ เพ่งลมหายใจ ก็คือกสิณ เพ่งท้อง มันก็คือกสิณ เดินจงกรมเพ่งร่างกายทั้งร่างกาย ก็คือกสิณ จิตไม่ตั้งมั่นขึ้นมาได้ มันไม่ได้รู้เนื้อ รู้ตัว มันแค่หลงลงไปเพ่ง เพราะฉะนั้น ให้พวกเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ที่เราถนัด กรรมฐานอะไรก็ได้ ถ้าทำแล้วจิตใจเราไหลไป เรารู้ทัน หลงไปคิด ก็รู้ทัน หลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน ก็รู้ทัน ถ้าจับหลักตัวนี้ได้ เราทำกรรมฐานแล้ว คอยรู้ทันจิตตัวเอง เรียกว่า จิตสิกขา บทเรียนชื่อจิตสิกขา จะทำให้เราได้สมาธิที่ถูกต้อง คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคำว่า จิตสิกขา ก็ไปนั่งสมาธิ แล้วก็เพ่งเพ่งเคลิ้มเคลิ้มลงไป บอกนี่คือจิตสิกขา ไม่เห็นได้เรียนรู้เรื่องจิตเลย มีแต่การน้อมจิต ให้เสื่องซึมไป หรือเคร่งเครียดไป ฉะนั้น ให้เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง ทำไปสบายๆ แล้วถ้าจิตมันไหลไปคิด ให้รู้ทัน จิตมันถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน ให้รู้ทันไป ตรงที่เรารู้ทันความเคลื่อนไหว ความหลงไป สติจะเกิด สติตัวนี้เป็นสัมมาสติ มันรู้เท่าทันจิตตนเอง